สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา สดใสอีกแล้ว
สดใสกันยัง ยังไง
มากค่ะ
ก็คือ มาดูผู้ชายกันอีกแล้วนะคะวัน
ผู้ชาย
ใช่ค่ะ
นี้
ก็คือเพลงนี้ที่เราจะมาฟังเนาะเดี๋ยวเกริ่นก่อนมันจะเป็น original soundtrack ของซีรีส์เรื่อง KinnPorsche The Series เพลงนี้ชื่อเพลงว่าแค่เธอหรือภาษาอังกฤษบอกว่า Why don't you stay ก็คือทำไมคุณไม่แบบ
ทำไม
อยู่ล่ะ
ทำไมคุณไม่อยู่กับฉันน่ะแล้วก็แค่เธอ
เออ ใช่
คนละความหมายเลยเนาะ
ต้องการแค่เธอต้องการแค่คุณ
ฉันมีแค่เธอนะอะไรเงี้ย
ถ้าเธอเหรอ
ต้องการแค่เธอ
อ๋อรู้สึกเป็นเพลงเศร้าขึ้นมาทันที
เหมือนจะเศร้า
ใช่ไหม
เออ
เออ
ซึ่ง
ไอ้แค่เธอแค่เธอนี่เหมือนจะโรแมนติกนะแต่พอเป็นภาษาอังกฤษมานี่เอาความคิดเริ่มจะเปลี่ยน
จริงซึ่งนักร้องคนที่ร้องเพลงนี้ก็คือน้อง Jeff Satur น้อง Jeff Satur ก็คือเขาเล่นแล้ว <laughs> มึงแล้วกูหันมองหน้าพี่สุอะพี่สุปากอยู่แล้วมึงแบบ
เหมือน
<laughs>
ไม่ได้ค้างนะแต่ว่าทำปากอย่างนั้นทำไม
เออ
แบบอารมณ์ว่าลุ้นว่ากูพูดอะไรอะไรเงี้ย
เออแบบ
เออ
จะบอกว่าซึ่งน้องเจฟเนาะเขาแสดงเรื่อง KinnPorsche The Series ด้วยซึ่งแสดงเป็นน้องของคุณคินก็คือชื่อคุณคิมซึ่งน่ารักมาก
อืม
ชอบมากส่วนตัวเนี่ยชอบคู่นี้มากคิมกับปอเช่ค่ะชอบมากส่วนตัว
ยังไงก็ไปดูกันเลยไหมว่า MV จะขนาดไหน
จะร้อนแรงแซ่บหรือเสียน้ำตา
จริง
ร้อนแรงด้วย
หรืออะไรยังไงไปดูกันค่ะ Beyond Crown
Be On Cloud เหรอ
ใช่เป็นชื่อช่อง
อืม
KinnPorsche
ด้วย
ชื่อค่ายเหรอ
นี่โดนสปาร์ตาปาดมาปะเนี่ยคินพอร์
ใช่ เป็นไงแค่เห็น
นางแบบมาเฟียเนาะ
อ๋อ
มึงแค่เห็นก็คือเท่แล้วปะ
อุ้ย อุ้ย
แค่เห็นก็คือเท่แล้วนะ
เขาเล่นเองด้วยเหรอเนี่ย
ใช่เขาเล่นกีตาร์เป็นเขา
อุ้ย
cover ในช่องเขาด้วย
เศร้าจริงด้วยอ่ะ
อันนี้เป็นฉากในซีรีส์นะ
อันนี้คือตอนเด็กเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือพอชกับปอร์เช่
อ่า
อ๋อ
อุ้ย
เป็นไงมึง
<laughs>
เจ็บหล่อมาก
อันนี้ก็คือคุณคินกับพอช
อุ้ยคู่นี้ก็
อ่า
คู่เอ คู่หลักเนาะ
คู่รักคู่รัก
โอ้โห
ดูดูดู
มึงแล้วเพลงเศร้านะ
จริง
<laughs> แต่เรากรีดการแบบ
จริง
น้องเจลลองเพราะมาก อือหือ
ทรงผมเท่จังเลยอ่ะมีจะงอย
โอ้สันกรามน้องคือแบบ ชัดมาก
ว้าย
โอ้ย
โอ้ยตายแล้ว ไม่ทันตั้งตัวกันเลยนะ
เออ โอ้ยเสียงเพราะมากอ่ะ
ใช
จริ่ ง
ไปฟัง cover ได้
โอ้ยเสียงแบบ
Why don't you stay?
เออนี่คู่หนึ่งค่ะ
แผลที่ใครทำไว้ ภาพเหล่านั้นในใจ
อุ๊ยอันนี้ก็ชอบ
เฮ้ย
เฮ้ย
ชอบ
ขอแค่มีเธออยู่ ข้างกันไม่ไปไหน ให้ลองรักตัวเอง
อย่าเป็นคนนั้นที่นั่งอยู่โต๊ะหน้า
ตรงโต๊ะหน้าจะไม่หันมาทางนี้ด้วยนะจะหันไปทาง
จริง จริง
จะไม่
นู้น
ไม่
หันหาเพื่อนนะจ๊ะ
เออ
นี่ไงนี่ไงเขาคู่กัน
เฮ้ย
อ๋อ
วันนี้เรา ยังคงจับมือ
ชอบความ ตุ้มหู
ใช่ไหม ดูด
เออ
ิ
มันดับสลายลงก็คงไม่เป็นไร
น่ะ
แค่เธอ
โอ้โห
แค่มีเธอ
ลองเพราะมาก
โลกที่ไร้ดวงดาวแต่ว่าสองเราจะก้าวไป นานเท่า
เขินมากคนที่ชอบกูชอบมาก
โอบกอดฉันในค่ำคืนนี้จะมีแค่เรา
อืม
โอ้
ไปดูได้นะซีรีส์นะ
โอ้
เล็บสุบ <laughs>
<laughs> ได้ด้วยเหรอ
พี่
สถานการณ์
ทำไมเขานั่งหันหลังให้อ่ะโต๊ะหน้าน่ะ
เออ
จริง
โอ้
ไม่ make sense
เอ้ย
เอ้า
เขานั่งฟังอยู่
<laughs>
ดูชอบความตาเป็นประกาย
น่ารักคู่นี้
จริง ชอบความอยู่มุมห้องอ่ะแล้วก็มีไฟส่องสลัวสลัว
ก็คือ
เหมือนเขาคุยกันอยู่นะ
ใช่ก็คือต่อให้คนเต็มร้าน
นะ ผ่านสายตา พี่ดูเห็นไหม
ฉันก็มองแค่เธอคนเดียว
เขาแต่งหมดเลย เขา produce เขาแต่ง lyrics เขา
เออ
rearrange อะไรเองหมดเลย
โอ้ยเป็นผู้ชายที่มีความสามารถสูง
ชอบมาก เขาเพิ่งจะมีแบบคล้ายๆเป็นมินิคอนเสิร์ตอะไรไปเองด้วย
เสียงเพราะมาก
อ๋อจริงหล่อด้วย
ชอบตอนที่เขาแบบทำเสียงสูงหลบๆอ่ะ
เออ
อืม
ชอบมาก
แบบเป็นเสียงสูงที่ไม่แสบหูอ่ะแต่แบบ
สุด
อืม
ๆละมุนละมุน
ลื่นไหล มีความ smooth เออมีความละมุน
<laughs>
มีความแบบ
จริง
ฉันชอบเขาไปบอกเขา
เออเพราะมาก เออฉันรักเขา
นี่ไงจะบอกเขาอยู่ตอนนี้
ตัวซีรีส์เนี่ยเคยได้ยินแหละเนาะว่าแบบมีความแบบ มาเฟียมีความแบบแซบอะไรเงี้ยเนาะปะแต่ไม่เคยดูเนาะปะคือแบบเคยได้ยินแล้วก็ดูจากแบบคนที่แท็กมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม อืม
แต่ก็ไม่นึกว่าจะแบบ จะขนาดนั้นเนาะปะแบบ
โอ้จะบอกว่า
ฉากจูบหรือฉากอะไรอะไรเงี้ย
โอ้ย
คือจริงๆอ่ะเรา
เยอะมาก
เออเราไม่ได้ดูอ่ะ
เคยอ่านเราอ่ะเคยอ่านเขาเรียกอะไรนะ fic เรื่องนี้
ใช่มันเป็นนิยายมาก่อน
ใช่มาก่อน
อืมอืม
อืม
แล้วพอครั้งแรกเนาะพอเราเห็น teaser อะตามจริงมันเหมือนเขามี teaser ตั้งนานก่อนที่จะออกเรื่องจริงอ่ะประมาณเป็นปีใ
มึงเราเคยทำด้วยปะ
อืมอืม
ช่พี่เราเคยทำ
ไม่เคย
เออ
ใช่ใช่ใช่
เคยทำ teaser ใช่ไหม
ใช
ใช่แต่เราไม่ได้ตัด
่ กูจำได้
อืม
ใช่
เออ
แล้วจะบอกว่าตอนที่ฉันดูครั้งแรกเนาะมาดูซีรีส์จริงอ่ะฉันก็งงเพราะว่าตอนนั้นน่ะพ่อของสามมันจะมีพระเอกเนาะพระเอก แล้วก็นางมีพี่น้องกันสามคนพ่อของอีสามคนเนี้ย
อืม
คือพี่ทองเจือตอนแรกอ่ะจำได้ไหม
อ๋อเออ
อืมอืม
ใช่
ใช่
พี่
อืมอืม
ใช่
ใช่
แต่ว่าเรื่องจริง
เขาเปลี่ยนเหรอ
เขาเปลี่ยนเป็นพี่กบทรงสิทธิ์
อ๋อ
อืมฉันยังงงอยู่เลย
เออ ก็ว่าอยู่
แล้วคือเราอะเซอร์ไพรส์มากคืออยากจะชมมากว่าเซอร์ไพรส์แบบเขาอะ เอาในเวลาคนเขียน fic เนาะพี่มันจะแบบมันจะเวอร์ยังไงมันก็เวอร์ได้ถูกปะแต่เขามาทำซีรีส์ให้มันเวอร์ด้วยอะพี่
อืม
คือแบบรู้แบบ
อืม
อืม
รวยตามในเรื่องอะก็คือรวยจริงอะเออชอบชอบมาก
ก็คือเสกได้ทุกอย่าง
ใช่
เนาะอ่ะกลับมาที่เพลงคือชอบเสียงน้องเจ็บมากอ่ะแบบ ไม่นึกว่าจะแบบเบอร์เนี้ยเนอะปะคือตอนแรกพอบอกว่าเป็นคนที่แสดงอยู่ในเรื่องก็เลยคิดว่าอ๋อก็คงเอาคนที่ร้องได้มาร้องเนอะปะ
อืมอืมอืม
อืม
อืม
ก็เลยไม่ได้คาดหวังว่าจะแบบร้องดีขนาดเนี้ยเออแต่พอฟังคือ
แต่คืออะไร
โอ้โห
มืออาชีพ
เป็นไงล่ะ
มืออาชีพ
จริง
เล่นกีตาร์เองด้วย
เลยเออ
เออ
เออ
คือจริงอืมจริงคือจริงๆอ่ะเราดูเอ้ยเราดูซีรีส์นี้ใช่ไหมแล้วมันมีฉากที่เขาร้องเพลงเราบอกเฮ้ยทำไมร้องเพอวะ
ทำเองทุกอย่าง
แล้วก็เราไปตามไอจีเนาะแล้วเหมือนเขามีช่อง YouTube เราก็เลยไปดูเออคือเขาร้องมาตั้งนานแล้วร้องเล่นอะไรเงี้ยมาตั้งนานแล้วอ่ะคือเหมือนเป็นนักร้องอ่ะนึกออกไหมเป็นแบบอาจจะไม่มีสังกัดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมอืม
อืม
อืม
เนี่ยก็เลยจะบอกว่าถ้าอีกคนที่อยู่หน้า เวทีเมื่อกี้ เป็นนี่นะ
จริง
ไม่คุยแล้วกับเพื่อนอ่ะเดี๋ยวค่อยคุย
ยังไง
มึง
ทีหลัง <laughs>
กูอยู่แบบเนี้ย กูนั่งอยู่แบบเนี้ยแบบหืมแบบ
เออ
อืม
ก็คือแบบ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยมันอินอ่ะ
ก็คือโต๊ะอยู่ตรงนี้นะก็คือแบบย้ายมานั่งแถว
เลื่อน
จริงแบบอยู่อย่างเงี้ยแบบ
เดียวกันเรียงหน้ากระดาน
เปล่า นั่งย้ายยกเก้าอี้ขึ้นไปนั่งข้างๆน้องเจฟแล้วก็ <laughs>
ไม่ยอม
cover ตัวเองเป็นขาตั้งใหม่
โมโห
จริง cover ตัวเองมันหาตังค์ใหม่ใช่
จริง
แต่ตอนแรกก็คือที่บอกว่าน้องเป็น หนึ่งในตัวละครเนาะซึ่งตัวน้องก็คือมีบทเด่นพอน้องออกมาร้องตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะมันจะเป็นเพลงที่ออกมาแบบเฉพาะคู่ของน้องหรือเปล่าตอนแรกก็คิดอย่างเงี้ยเพราะว่าพอตัวเองร้องอาจจะแบบมีแบบเฉพาะคู่ของตัวเองแต่ว่าโอเคเปิดมาก็คือจริงๆก็คือเป็นเพลงของซีรีส์นี้นั่นแหละทั้งหมดเลยเพราะว่าเล่าตั้งแต่คิมพอสลงมาแล้วก็มีส่วนที่เป็นส่วนของน้องด้วยเนาะชอบตอน
อืม อ๋อ อืม
MV นี้จบมากที่แบบว่าพอน้องร้องจบอะทั้งร้านไม่มีใครเลยเหลือ
อืมอืม
น้องปอเช่เนาะในเรื่องหรือว่าบาร์โค้ดเนี่ยนั่งก็คือเหลืออยู่คนเดียวอะทั้งร้านอะก็คือแบบเป็นเพลงแบบก็แค่เธอ
อืมอืม แค่เธอ เออเนาะ
เหมือนเขากำลังคุยกันอยู่อย่างที่ว่า
ชอบ
ใช่
ตอนที่ร้องเพลงแล้วแบบฉากสุดท้ายที่ว่านบอก เหมือนเขาแบบ
อืม
มันมี something ระหว่างกันอะแล้วคิมต้องการที่จะบอกปอเช่ผ่านบทเพลงที่ร้อง
something wrong เออถ้าเอาจริงไหม
อืม
ถ้าพี่ดูจริงๆเมื่อกี้ตอนเขาร้องเพลงอ่ะคือตาเขาว่าจะสื่ออ่ะคือเขาเป็นคนที่แบบร้องแล้วแบบสายตาแบบสื่ออารมณ์แบบหมดเลยแบบละลายแบบโอ้ย
ใช่แล้วต้องตัวใช่แล้ว
คือนี่เป็นคนที่แบบชอบฟังเพลงอะไรเงี้ยแล้วบวกกับแบบ เล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือสื่ออ่ะเราก็จะแบบอินอ่ะเออชอบ
ก็คือถ้าพวกเราไปนั่งอยู่ข้างๆหรือนั่งหน้าน้องก็คือน้องไม่เห็นพวกเรานะ
จริง
เพราะน้องเห็น
จริงก็คือมองข้ามไปเลย
กูนะ
เป็นปอร์เช่เออ
ใช่ มองไปด้านหลัง
ไม่เราจะทำยังไงก็ได้ให้น้องเห็นเราก็คือชูป้ายไฟ
คือ ไม่
จริง
ก็คือต่อให้เราจะอยู่ใกล้น้องแค่ไหนน้องก็จะเลือกคนที่ใจน้องอยากมองเห็น
ปอเช่
ใช
เท่านั้น่ค่ะ
แค่เธอ
โอ้ย
น้องก็จะ
<laughs>
ทำยังไง
เลิกแค่เธอ
ฝากติดตามผลงานเนาะ KinnPorsche The Series แล้วก็ผลงานร้องเพลงของน้องเจฟนะคะ หวังว่า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวในอนาคตข้างหน้าถ้าน้องเจฟมีผลงานอะไรออกมาเนี่ย แน่นอนว่าพี่ๆทั้ง4คนจะติดตามไปดูอย่างแน่นอนค่ะ
โอเคพูดแล้วนะเดี๋ยวถ้าน้องเจ็บไปที่ไหนเดี๋ยวจะมาบอก
<laughs> โอ้ย
ไปร้านไปร้าน
ว่าเลย
อันนี้ก็คือผลงานที่ไหนก็คือไปร้านเลย
<laughs> ไปร้านแล้ว
ฉันจะต้องไปนั่งโต๊ะ
ใช่
จริง
เออ
หน้าเหมือนคนนั้น
โอเค
โต๊ะหน้าเราไม่นั่งแบบนั้นเรานั่งเรียงกระดาน
โอเคได้ค่ะ
เออ ก็อย่าลืมติดตามพวกเรากันด้วยเนาะทั้ง4ช่องทางเลยก็คือมีทั้ง YouTube Facebook TikTok แล้วก็ Twitter ครับ
ค่ะ ค่ะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกริ่งกิ้งกิ้งปลื้มใจพวกเราด้วยนะคะ
สำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะแห่มาดูแห่มาเล่นแห่มาเมาส์แห่มาคุยหรือว่าแห่มาเล่าอะไรนะคะ
ก็อย่าลืมติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
วุ้ยปุ้ย